สวัสดีครับ ผมเก่ง แซด วัน ฟอร์ ยู ร้านนี้ครับ แนะนำเลยครับ ริมถนนโพแก้วครับ ถ้ามาจากลาดพร้าวร้อยหนึ่งก็มาสุดซอยแล้วก็เลี้ยวขวาไป ทางถึงโพแก้วต้นต้นซอยนะครับ ถ้าทางนู้น อยู่ครับ อยู่กับธรรมชาติครับ มีทุ่ง มีบึงเก่าอยู่ครับนี่ ทานอาหารไปด้วย ชมวิวไปด้วย ไม่แพงครับ หมูกรอบ
เลยคุกเลย
ครับ ข้าวหมูกรอบ อันนี้ขึ้นชื่อแล้วครับของที่นี่
ไม่จะถ่ายอ่ะ
ไม่
อร่อยครับ
ก็จะถ่ายรูป
นิ่ม กรอบจริงๆ ไม่เหนียวด้วย ไม่แข็งด้วย ข้าวก็นิ่ม อร่อยครับ หาไม่ยากครับ วิ่งมาครับ อยู่ซ้ายมือริมทุ่ง มีทุ่งแห่งเดียวครับ เห็นชัดเจน นะครับ ไม่แพงด้วย น้ำเนิ้มครบ เนี่ยครับ กินกันแบบชิวๆครับเนี่ยมีโดยธรรมชาติเลยครับ มีนกตามธรรมชาติอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งหาดูได้ยากอยู่นะในกรุงเทพถ้าไม่ได้อยู่ในเขต บึงทุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะได้ชม ธรรมชาติ ครับ สวัสดีครับ สนับสนุนความอร่อยจากอามูฟู้ด สนับสนุนความอร่อยจากอามูฟู้ด มีอาหารอย่างอื่นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง ค่อนข้างจะหลายอย่าง จ่ายเงินก็สะดวกนะครับ